ผมจะพาไปดูมุมที่ผมชอบมากเลยก็คือมุมอัฒจันทร์นานเท่าไหร่แล้วล่ะไม่ได้นั่งอัฒจันทร์แบบนี้ป่าขึ้นไปนั่งกันดีกว่าโอ้โหเดินสามขั้นก็เหนื่อยละแต่พอนั่งมองวิวจากอัฒจันทร์นะโอ้โหหายเหนื่อยจริงๆแหมเดินสามขั้นทำเป็นพูดถ่ายรูปกันนิดนึงนะฮะแล้วก็จากอัฒจันทร์นะพอเดินลงมาเนี่ยจะไปให้ดูไฮไลท์อีกอันนึงเขียวๆแบบนี้แน่นอนนี่คือสนามฟุตบอลนะฮะขนาดใหญ่เลยแต่จำไม่ผิดนะชื่อว่าสนามมงฟอร์ดนะผมเคยเห็นแมงปอล้อคลื่นมาเตะที่สนามนี้ด้วยนะคนบอกงงอะไรแมงปอล้อคลื่นนะไป
เห็น
search เอาละกันอันนี้จะเป็นสนามหญ้าจริงเลยนะฮะหญ้าจริงๆแท้ๆแบบนี้แล้วตรงนู้นไกลๆก็มีสระว่ายน้ำมียิมดูไปดูมาเริ่มอิจฉาเด็กโรงเรียนนี้แล้วนะฮะป่ะเดี๋ยวเดินกลับเข้าไปในโรงเรียนก่อนโอ้โหดื่มด่ำกับบรรยากาศแบบนี้ดูสิมีร่มมีอะไรไหมทำไมตอนเราเรียนไม่เห็นเป็นแบบนี้เลยแต่ลานในร่มแบบนี้ก็จะมีสนามบาสนะฮะเป็นสนามบาสมีแป้นบาสที่เป็นความสูงแบบมาตรฐานนะแล้วก็นี่ดูตรงนี้โอ้โหทำจากเป็นเบาะนะเวลาขึ้นไป dunk ไปอะไรก็ชนไม่เจ็บแน่นอนเรียกว่ามีความปลอดภัยแบบสุดๆไปเลยนะผู้ปกครองหายห่วงได้เลยและเด็กโรงเรียนนี้เป็นเด็กที่วิชาการค่อนข้างจัดนะลัก branding ของ